นั่นเอง แคบหมู
อ๋อ เพิ่นขายอยู่ไสแม่
ขายอยู่ที่อุทุมพร เพิ่นทำงานอยู่ที่อนามัย มันถุงเหนียว
ของแซ่บศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย ของแซ่บ ของแซ่บ กุ้งจ่อม
ไปเบิ่งราศี
กุ้งจ่อมโลละ 250 นะคะ อันนี้แม่เจ้าของร้านชื่อหยังนะคะแม่
ชื่อแม่เปลี่ยน
แม่เปลี่ยนนะคะ แม่เปลี่ยนก็คือเขาเรียกว่าอะไร มือโปรกุ้งจ่อมนะคะ ทุกคน ก็คือแบบทำได้น่ากินแล้วก็สะอาด แล้วก็รสชาติได้ถูกใจป้าสรเลย หายากค่ะ หายากของกินอีสานบ้านเฮาแบบรสชาติจังซี่แซ่บแฮง
ค่ะ
ออเดอร์มาได้นะคะ ป้าสรจะจัดการให้ทุกคนนะคะ ออเดอร์มาได้เด้อนี่ เดี๋ยวแม่จัดการให้แบบว่าแซ่บๆ นัวๆ ถึงที่เลย แม่นี่รับส่งให้ลูกค้าไหมคะ หรือว่าไม่สะดวกคะ
ไม่สะดวก อยาก
ได้ อยากได้มาซื้อเลยเนาะ
เพราะว่าเราอยู่คนเดียวไง
เราไม่ได้สะดวกส่งเนาะ
ค่ะ ไม่สะดวกส่ง มาก็มาที่นี่
ได้ สุดยอดเลยค่ะ
มือเดียวคนเดียวนะ อยู่คนเดียวนะ
ใช่ อยู่คนเดียวทำ
ผัวไม่มี ผัวตายนี่จากตั้ง 5 ปี 6 ปีแล้ว
แฟนไม่มี ทำมาหากินอยู่คนเดียว เลี้ยงปากคนเดียวนะแม่เนาะ
เฮ้ย ส่งหลานด้วยเด้อ
โอ้ ว้าว กุ้งจ่อม กุ้งจ่อมเงินล้านนะคะ ส่งหลานเรียนด้วยนะคะทุกคนนี่ สุดยอดแฮงบ่นี่พี่น้อง
หลานมีเรียนมหาลัยยังไม่จบสองคนเด้อ
โอ้ สุดยอดแฮง อันนี้ป้าสรอยู่ที่ตลาดศรีสะเกษนะคะทุกคน ตลาดเทศบาลศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้ก็แม่ก็จะจัดการกุ้งจ่อมให้ป้าสรนะ ส่งอิมพอร์ตไปขอนแก่นนะคะ ไปให้นางฟ้ากับพี่โค้ชชมนะคะ แม่ แม่ขายข้าว มีส้มผัก มีปลาแดกด้วยนะคะ วันนี้ป้าสรอุดหนุนปลาแดกด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้แม่กำลังจัดการกุ้งจ่อมให้ โอ้โห เนื้อแน่นๆ มากเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ ถ้าทำใส่น้ำเยอะมันบ่ตรงสูตร
มันบ่แซ่บแล้วมันก็จงโล่งเนาะแม่เนาะ ค่ะ มันไม่เข้มข้นบางสันสา
มันบ่ตรงสูตรมัน เราก็ลองผิดลองถูกได้ แม่น นางเอ้ย
แม่นจ้ะ
เพื่อจะทำได้เนี่ย เราก็ทำเป็นนานแล้วแหละ
สูตรนี่ขายบ่แม่ สูตรนี่ขายบ่
ไม่ขาย
ไม่ขายสูตรด้วยนะคะ อันนี้คือทำกินในครอบครัวแล้วก็ขายออกจาก
ถ้าขายออก
บ้านเราเนาะ
ไม่ได้แน่ๆ มีแต่คนมาบอกว่านี่นะ บอกนะ ไปบอกเจ้า
ขายสูตร
มันผิดผี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แม่น แม่นอยู่ มันเป็น
ญาติพี่น้องก็ยังไม่
ไม่ให้เลย
ยังไม่ให้
แม่น
เขายังมีอาชีพประทำ ถ้าแล้วป้าตายจะทำไง
เออ แม่น
เอาโลด
เออ ถ้าป้า
ตายจะให้น้องไป นี่นะ นี่นะ โอ้ เดี๋ยวจะไปชั่งให้ดูนะ
จ้า จ้า แม่ไปชั่งเลยว่าแม่นหยัง แม่นหยัง ครึ่งโลค่ะ อันนี้คือ นี่คืออยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่านี่คือสุดยอดมาก สีแดงๆ น่ากินมาก จังใดแม่ โอเคเนาะ
ยัง
แม่แถมให้นำเด้อแม่
แถมอยู่ค่ะนี่ เพราะว่ามัน 4 ขีดกว่าๆ มันยังอ่อนอยู่นะ
จ้า จ้า เอาให้แม่จัดให้เลย เพราะว่าส่งไปหาเขาจะได้อัน ให้เขาอันโฆษณาให้นำ
เต็มเปี้ยเลย
เต็มเปี้ยเลย
มาเอารถปีใหม่แล้ว จ้า มันมีกุ้งนี่ไม่มาเป็นอันครึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าวันนี้หนูโชคดีอีกแล้ว
มันยังมีอยู่ในนาง มันมาทีละ 30 โล
กุ้งนี่มาจากไสแม่
ประเทศลาว
ประเทศลาว โอ้
มาจากลาว ถ้าอัดน้ำแข็ง ถ้าไม่อัดน้ำแข็งมันจะแดงแบบนี้
โอ้
นี่มันจะแดงเหมือนสีรถนี่
บ่
ค่ะ 10 บาทจ้า อันนี้ก็ขายดีมากเลย เอามา 37 ถุงเลย เฮาบ่มีมือ เฮาบ่มีตีนดอก เขาว่า
เราขายเองมันวะ
ขายเอง
เออ ขายเองสบายใจเนาะ
หลานชายเพิ่นก็ขายไอ้นั่นเด้ แคบหมู
อ๋อ เพิ่นขายอยู่ไสแม่
ขายอยู่ที่อุทุมพร เพิ่นเป็นอยู่ที่ เพิ่นทำงานอยู่ที่อนามัย แคบหมู ก็จะขายในเฟซของเพิ่นคือกันนะ เอามารวมกันนะป้า บ่ บ่ มีคนกินแล้วติดใจนี่ คนอีหยัง สุราษฎร์เหรอ
ลูกค้า ลูกค้า VIP เพิ่นนะ เน้นๆ เลยนะคะทุกคน FC คอยรอรับกุ้งจ่อมจากป้าสอนเด้อนี่ อันนี้แบบว่าเพื่อนบอกว่าขอชิมแน่ ขอชิมแน่ แบบป้าสอนว่าเด็ดเด็ด ขอชิมแน่ เพิ่นว่า จัดให้แล้วนะคะทุกคน
จัดให้เลยค่ะ
ส่งไปขอนแก่นนะคะตอนนี้ คนหนึ่งอยู่กรุงเทพฯ คนหนึ่งอยู่ขอนแก่นนะคะ ปลายทาง
ไปฮอดภูเก็ตพุ้น มันบอกว่าโทรศัพท์มาบอกว่าปีใหม่ทำเผื่อหนูด้วยเด้อ
เออ เออ
ไปภูเก็ต 2 กิโลนี่อร่อยมากเลย คนศรีสะเกษเหรอไปอยู่ภูเก็ต
แม่ จ้า จ้า
อร่อย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าสอนก็มาส่งพัสดุนะคะ ให้เพื่อนที่แฟลตโฮมนะคะ ทุกคน ก็มีน้องที่ประจำสำนักงานเนาะ ช่วยเหลือป้าสอนเนาะ ป้าสอนก็แพ็คไม่เป็นนะคะ เพราะว่าแพ็คไปแพ็คมาเดี๋ยวมันแตกนะคะทุกคน อันนี้ก็งานเข้าเลย อันนี้ส่งถึงนางฟ้านานา แล้วก็พี่โค้ชชมนะคะ รอรับนะคะ ปลายทางจะเป็นอะไรแกะดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้องหัวเราะนะคะ น้องบอกว่าเอาของมาส่งนี่โคตรอันตรายเลยเอื้อย จ้ะ
แล้วก็ซองข้างในอีก 4 บาท
จ้ะ
203 บาท